แผงโซลาร์เซลล์แผงน้อยๆแค่3แผงสามารถผลิตกำลังไฟเฮ็ดให้รถขับเคลื่อนได้ขนาดนี้คันน้อยๆแผงน้อยๆแบบนี้นี่สามารถแก้ได้หนักซ้ำใดไอ้นี่ครับ
100 กว่าโลครับ
100 กว่าโลนี่นะโอ้โหคันน้อยๆนี่บ่ครับ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นรถครับปัจจุบันนี้ต้องเติมน้ำมันหรือว่าชาร์จไฟบ้านแต่คันนี้คือชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นี่
ครับ ครับ ขี่ไปก็ชาร์จไปนำ
คลิป <laughs> ไอ้กบขออนุญาตสอบถามครับว่าไอ้เรียนจบอหย่างมาครับ
<laughs> ครับ กศน.ม.6 ธรรมดาเนี่ย
เรียนจบกศน.ม
ครับ
.6 แต่ว่าผลิตรถไฟฟ้าได้แบบนี้ด้วยการศึกษาจากอินเทอร์เน็ตนี่นะครับ
ครับ ในโทรศัพท์มือถือ
เตรียมเร็วความเร็วอยู่ที่ประมาณ20เพื่อไอ้เพิ่นว่าอีหลีกำลังชิวๆครับกำลังพอดีครับชิวๆนะครับผู้ใดสิแซงไปก็ซ้ำเพิ่น <laughs> พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องเฮามารับชมสำหรับรถคันนี้บ่มีทั้งเสียงครับบ่มีทั้งมลพิษด้านควันมลพิษด้านเสียงบ่มีขับแบบเงียบๆเลยเพราะคันนี้ใส่แสงแดดโซลาร์เซลล์ในการขับเคลื่อนและที่สำคัญครับใส่มายาวนานมากกว่า10 กว่าปีบรรทุกน้ำหนักได้เป็น100 กิโลครับขับง่ายโอ้โหสุดยอดแฮงคันเล็กกระทัดรัดประกอบขึ้นมาเพื่อสร้างอาชีพสำหรับรถคันนี้ส่วนจะเป็นอาชีพอีหยังเดี๋ยวเฮามารอติดตามชมกันเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับไอ้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สุดยอดแฮงรถคันนี้
ครับ
ใส่พลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
100% เลย
ครับ
มีเฮ็ดขายบ่ครับปัจจุบันนี้
บ่ครับเฮ็ดใช้เฉพาะส่วนตัวนะครับ
ครับบ่ได้เฮ็ดขาย
ครับ
แต่ว่าผู้ใดสนใจคือมาเอาแบบไปทำตามได้เลย
ครับ
สำหรับรถคันนี้ไอ้ใส่งานมา7 ปีนี่คือเอามาเฮ็ดอีหยังครับ
ครับ ไว้แก่ของไปนานะครับ กับใช้ในบ้านซื้อของในบ้านจั่งซี้
แก่ของไปหน้า
ครับ
ครับใส่ในบ้านไปซื้อของอีหยังต่างๆ
ครับ
คันน้อยๆแผงน้อยๆแบบนี้นี่สามารถแก้ได้หนักซ้ำใดไอ้นี่ครับ
ครับ 100 กว่าโลครับ
100 กว่าโลนี่นะโอ้โหคันน้อยๆนี่บ่ครับ
ครับ ครับ
สมมุติว่ารถคันนี้ช่วง5 โมง 6 โมงแลงเฮาขี่ไปหน้าแล้วแสงแดดเบิดจังซี่ครับสิสามารถขี่กลับได้บ่
ก็ ต้องจอดไว้ครับ เราจะใช้ตามแสง
ครับ
ครับ ก็คือช่วงเช้าไปหาบ่าย 3 จั่งซี้ครับ
ครับ
บ่าย 3นี่เราต้องกลับมาฮอดบ้านแล้ว
บ่ครับ
ครับ
บ่าย 3นี่ต้องกลับมาฮอดบ้านแล้ว
ครับ เราไปตามอารมณ์บ่ได้ เราต้องไปตามธรรมชาติครับ <laughs> รถอันนี้
อ๋อต้องไปตามธรรมชาติ
<laughs> แม่นครับ
นะครับเนาะ
ครับ ต้องพลิกแพลงตามธรรมชาติ
ครับผมโอ้โห
ครับ
นี่คือเป็นขั้นแรกที่ต้องไปตามธรรมชาติแต่ว่ามีเวอร์ชันที่พัฒนาขึ้นมา
ครับ
ขับได้ทั้งวันทั้งคืนเลย
ครับ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งคันนี้ก่อนเพราะว่าน่าสนใจ
ครับ
ให้อธิบายให้ฟังจักหน่อยนะครับการทำงานมีจังไดแน่รถคันนี้
ก็มีชาร์จไฟลงมาเก็บไว้แบตเนาะ ชาร์จจากแสงอาทิตย์ทั้งฟ้าเราแหละ มาแปลงเป็นกระแส DC ครับ แล้วก็อัดลงแบตไว้ แล้วก็มาถ่าจ่ายขับเคลื่อนของมอเตอร์ มอเตอร์ hub ตัวนี้
ครับ
ครับมอเตอร์รถไฟฟ้าแหละ ครับ
อ๋อเป็นมอเตอร์รถไฟฟ้า
ครับแต่ว่า
ครับ
เรามาแปลงใช้แสงอาทิตย์
อ๋อครับครับครับโอ้นี่คือเป็นมอเตอร์รถไฟฟ้าที่เฮา
ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
โอ้นี่ผมฟังเบิ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยยากหน่อยเนาะ
บ่ค่อยยากครับ
บ่ได้ซับซ้อนหลาย
ครับ
ครับผม โอ้ คือกระบวนการทำงานกาตัวนี้เป็นตัวผลิตไฟ
ครับ
นะครับแผงโซลาร์เซลล์เป็นตัวผลิตไฟ
ครับ
ผ่านส่งมาหา charger
ครับ
แล้วก็มาเข้าแบตเตอรี่ตรงนี้
ครับครับคันเราบ่ขับเคลื่อนเราก็เอาไปสูบน้ำก็ได้ตัวนี้ก็ต่อใส่ submerse ก็ได้คือกัน
ต่อใช้ submerse DC ก็ได้
ครับเพราะว่าไอ้ submerse ก็ใส่36คือกัน
ครับผม
ครับ
โอ
สูบน้ำบาดาลได้คือกันตัวนี้
้ ครับ <laughs>
ครับแต่ว่าจะจำกัดเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงก็ว่าไปแล้วแต่เอาเมืองกระแสไฟกับการชาร์จมันสิบ่ได้หลายคือแผงใหญ่
ครับ
ครับถ้าแผงใหญ่พวกนี้จะสูบได้เบิดมื้อ
อ๋อถ้าตัวนี้คือแผงใหญ่
ครับ
อันนั้นคือ
อันนั้นก็36คือกัน
ครับ
เนี่ยครับ
ตัวนี้คือแผงใหญ่ผลิตไฟได้หลาย
ครับ
หนาการรับแสงกว้าง
ครับ
นะครับแต่ว่าอันนี้น่าสนใจแห้งเพราะว่าขั้นน้อยแผงน้อย
ครับอันนี้เอาอาศัยการ ไอ้สะสมคล้ายๆฝนตกลงมา
ครับ ครับ
ครับไอ้มาเก็บใส่ในเขื่อนก็คือแบตเตอรี่เป็นเขื่อน
ครับ
จังเอาออกไปใส่อีกเทื่อนึงตอน
อ๋อ สะสมพลังงานมาไว้แบตเตอรี่
ครับ
ให้ได้พลังงานที่
แห้งกำลังแอมหลาย
แห้ง ครับ
ครับ
แล้วพอกำลังแอมหลายแล้วก็มาส่งสู่
แม่นช่วย
มอเตอร์ DC ตัวนี้
ครับ
เฮ็ดให้รถขับเคลื่อนได้
ครับ
เขาท่าแห้งบัดที่นี่กา เฮาอยากชาร์จแบตนี่เพื่อที่จะขับรถนี่ครับไปชาร์จเต็มเทื่อนึงขับได้ไกลปานใดครับเอ้า
ครับ เต็มเทื่อนึงนี่ก็ อยู่ใน30โลครับ
30 โล
ครับแล้วแต่ไอ้ CCA ของแบต
ครับ
ครับเราต้องเบิ่งความคันแบตใหม่ๆเลยนี่ก็50โล
โอ
ครับ CCA มันจะหลายนะมันจะแล่นได้หลายขึ้น
้ ครับผม
ครับ
โอ้ถ้าแบตเก็บพลังงานได้หลายก็วิ่งได้หลายแต่ของอ้ายนี่แบตมือสอง
ครับ ครับ
วิ่งได้30 โลนี่คือคักแล้วได้อ้าย
ครับ
โอ้ไปกลับในเมืองได้เลยเด้อนี่
ครับ
ครับผมมาที่นี่เฮาจะวิ่งได้ไกล30 โลนี่ครับแผงน้อยๆแบบนี้เฮาต้องชาร์จโดนปานใดอ้าย
อันนี้ก็จอดชาร์จเรื่อยๆครับแล้วแต่ถนนมันบ่ได้ไอ้ จังได๋มันมีลางหม่องก็บ่ได้ลาบเนาะบ่ได้เป็นอันนี้มีเนินมีนี่ก็
ครับ
อาจจะกินไฟหลายไปแหน่จังซี่ครับ
อ๋อเวลาขี่ขึ้นเนินก็กินไฟหลาย
ครับ
ครับผม
อันนี้เราก็ต้องไปจอดชาร์จเร็วขึ้นอีกจักหน่อย
ครับ
ครับ
มาที่นี่สมมุติว่าเฮาจะขี่ไปประมาณระยะ30 โลของสิน้อยเนาะเฮาต้องชาร์จโดนปานใดมันถึงจะแบตเต็มพอดี
ครับ ประมาณครึ่งมื้อ
เครื่องมือ
หรือ3ชั่วโมงก็ ก็แล้วแต่แดด
แล้วแต่แดด
ครับ
แดดแห้งๆนี่3 ชั่วโมงนี่ขี่ได้เลย30 กิโล
ครับครับ ครับ
โอ้ เข้าท่าแห้งสมมุติแบบนี้ไอ้
ครับ
ถ้าเขาขี่ไปนี่เขาจะชาร์จแบตไปในตัวบ่
แม่นครับขี่ไปชาร์จไป
ครับ ขี่ไปชาร์จไปในตัวเลย
ถ้าเป็นแผงใหญ่กว่านี้เนาะมันก็แล่นได้เบิดมื้อเลยครับบ่ต้องจอดชาร์จ
อ๋อ ครับผม
ครับเพราะว่าจากแผงมันก็เกือบจะขับมอเตอร์แล้ว
อ๋อ
ครับ
ตัวนี้ที่เฮาจำกัดเพราะว่ามันผลิตไฟได้หน่อยแต่ว่าอาศัยมันส่งมา
ครับ อาศัยว่าเบา
ครับ
ครับ
อาศัยว่าชาร์จมาเรื่อยๆ
ครับ อันนี้เราบ่ได้ใช้งานตลอดเบิดมื้อ
โอ้ ครับ
โดนๆเราจั่งขี่เทื่อหนึ่งจั่งซี้
โอ
2-3 ชั่ว้โมงเราก็ขี่เทื่อหนึ่งจั่งซี้อยู่ในบ้าน
เคยมีบ่อ้ายผลิตคันนี้ใหม่ๆขับรถไปแล้วได้จอดชาร์จนำทาง
ไฟเบิด ไฟเบิดได้จูงก็มี <laughs> ครับคันผู้บ่เข้าใจ
<laughs> คันผู้บ่เข้าใจไฟเบิดได้จูง
ครับเราต้องเข้าใจธรรมชาตินำว่าองศาแดด
ครับ
มันจะเบิดช่วงใดจั่งซี้นะเราต้อง ไปคำนวณเอาว่าเส้นทางกลับบ้านเราต้องไปพลิกแพลงเอา
ครับ
ตรงการใช้ของพวกนี้มันจะบ่ตามใจเราคือไฟฟ้า
ครับ
ครับ แต่ไฟฟ้าก็ยังมีดับอยู่เนาะ
โอ้ แม่นแม่นครับไฟฟ้าก็ยังมีดับอยู่
<laughs> อันนี้ไฟธรรมชาติเราก็ไปเบิ่งเอาว่าแดดมันจะเบิดองศาแผงช่วงใดจั่งซี้ครับ
ครับ โอ
นั่นแหละก็ไปกาเกณฑ์เอา
้ บัดนี้โดยปกติแล้วรถคันนี้อ้ายจะเอาออกไปขับตั้งแต่จักโมงบ่เกินจักโมงครับในระหว่างวัน
ก็บ่เข้าบ้านก็บ่เกินบ่าย 3ครับ
เข้าบ้านนี่ต้องบ่เกินบ่าย 3
ครับเพราะแสงบ่าย 3เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้แล้วนี่
ครับ
มันตกบ่เต็มแผงละ
อ๋อแสงบ่าย 3เริ่มเฉียงลงมาแล้ว
<laughs> ครับ
ผลิตไฟได้หน่อยแล้ว
ครับ
ต้องฟ้าวกลับบ้าน
ครับเพราะว่าเขาเป็นหลังคาแบบเรียบเนาะบ่แม่นเอียงตามทิศเหนือทิศใต้
ครับผมโอ้โห
ครับ
บัดที่นี่ถ้าสมมุติพี่น้องเฮาเบิ่งคลิปนี้แล้วอยากผลิตไปใส่น้ำนี่ได้เลย
ครับ
ไอ้กบบ่หวงวิชาเลย
บ่ครับมันแพร่หลายแล้วทุกมื้อนี่
มันแพร่หลายแล้วเอาไปทำตามได้
ครับ อาจารย์ผู้อื่นมันก็ให้ข้อมูลมาคือกันเฮาก็ยินดีให้ต่อไปคือกัน
ครับ โอ้ถือว่าดีหลายครับ
ครับ ผู้ใด ครับ
มันนี่ประสบการณ์ไอ้ผลิตรถไฟฟ้าแบบนี้ใส่มาถือว่าดีบ่ครับ
ก็มันก็ประหยัดได้หลายเติบนะครับ
ประหยัดได้หลาย
ครับก็
ใส่งานได้จริง
ครับ
ครับถ้าบ่ได้จริงนี่บ่ถึง7 ปีปานนี้แน่นอน
ครับ
แล้วก็บ่มีรุ่นพัฒนาเป็นตัวนี้
ครับ
เนาะครับเนาะ
แต่ว่าข้างต้นเนาะเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานคือไฟฟ้า DC AC นำเนี่ยครับ
ครับ ต้องรู้
เพราะว่าถ้าเราบ่รู้มันจะเกิดอันตรายได้ครับอุปกรณ์จะช็อตจะนี่ได้
ครับ อ๋อ
ครับจะเสียหาย ได้คือกัน
ครับผมเชื่อว่าในคลิปนี้พี่น้องที่เขามาเบิ่งหลายท่านอาจจะมีความรู้พื้นฐานเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับแล้วก็จะอธิบายการทำงานง่ายๆให้ฟัง
ครับ
มีอยู่4ขั้นตอนเลยก็คือ1แผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟ
ครับ
2ส่งมาหา charger
ครับ
เพื่อควบคุมกำลังไฟ
ครับ
ส่งมาหาแบตเตอรี่
ครับ
ซึ่งเป็นแหล่งสะสมพลังงาน
ครับเพิ่มกำลัง
เพิ่มกำลังเสร็จแล้วก็คือมอเตอร์ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้รถวิ่ง
ครับเป็นตัวพลังส่งรถไป
ครับบานี้มอเตอร์ตัวนี้นี่เป็นมอเตอร์อหยังครับ
ตัวนี้เป็นมอเตอร์ hub ครับ350 วัตต์ตัวนี้
มอเตอร์ hub
ครับ
150 วัตต์
ครับ
โดยปกติแล้วเขาเป็นมอเตอร์ของเอียงครับ
เป็นของรถไฟฟ้าครับอยู่ในดุมล้อของรถไฟฟ้ารุ่นก่อนๆเลยรุ่นแรกๆได้มั้งครับตัวนี้ครับ
อ๋อ ครับผมเป็นดุมล้อของรถไฟฟ้า
ครับ
ว่าซื้อเป็นล้อที่รถไฟฟ้าปัจจุบันนี้ครับเคลื่อนนั่นละ
ครับครับแต่ว่านี่จะเป็นรุ่นแรก
ครับ โอ้
ๆรุ่นที่
บัดนี้ ดุมตัวนี้ปุ๊บจะเฮ็ดให้ล้อหมุนได้ยังไงครับ
ก็ ไฟมาจ่ายลงมอเตอร์นะมอเตอร์ก็จะหมุน
ครับ
หมุนก็มีโซ่มาฉุดล้อตัวนี้
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีโซ่ตัวมาใส่กับมัน
ครับ
เป็นสเตอร์
ครับ
นะครับเนาะเป็นล้อดุมดำเขาเอิ้นเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผมใส่กับสเตอร์
ครับ
เฮ็ดให้ล้อขับเคลื่อนแล้วรถวิ่งไป
ครับอันนี้เขาก็
หลักการ
ใส่เพื่อการบรรทุก
ครับ
ครับเพื่อความแข็งแรง
ครับผม
ครับ
โอ้หลักการมีประมาณนี้
ครับ ถ้าเขาขี่เล่นนำบ้านเขาก็บ่ต้องแปลงอันนี้ก็ได้เขาก็ใส่ล้อไฟฟ้าแล้วก็ชาร์จ
ผม
แผงลงมาชาร์จมาผ่าน charger ก็ลงเข้าหม้อแบตเขาเลยก็ได้
ครับ
ครับคันรถไฟฟ้าทั่วไปน่ะที่เขาขี่เล่น
แม่น ครับครับครับอ๋อตัวที่เฮามาทดเป็นสเตอร์นี่เพราะว่าให้เขา
ครับ บรรทุกหนัก
บรรทุกหนักได้
ครับ
ถ้ารถไฟฟ้าปัจจุบันนี่คือเขาไฟต่อตรงแล้วก็วิ่งเลย
มันก็จะแก้ได้แค่คน
ครับ
สองคนประมาณนี้ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เฮ็ดให้บรรทุกน้ำหนักได้หลาย
ครับ ครับ
ก็คือการใจหรือว่าการทดสเตอร์
ครับ
โอ้โห ครับเป็นหลักการของช่างกล นะครับไอ้กบขออนุญาตสอบถามครับว่าไอ้เรียนจบอหย่างมาครับ
ครับ ครับ กศนม.6 ธรรมดาเนี่ย
เรียนจบกศนม.6
ครับ
แต่ว่าผลิตรถไฟฟ้าได้แบบนี้ด้วยการศึกษาจากอินเทอร์เน็ตนี่นะครับ
ครับในโทรศัพท์มือถือครับ
โทรศัพท์มือถือนำ
ครับแต่สมัยตะกี้ก็จะมีอยู่ร้านคอมร้านเน็ต ครับสมัยแรกๆจะ7
ครับ
ปีก่อนหมดละ
โอ
แต่ว่าทุกมื้อนี่มันเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้แล้วครับ
้ ครับ
มีเน็ตมี Google
ตะกี้นี่จะมีในร้านคอมเข้าไป search หาข้อมูลในร้านคอม
แม่น แม่นครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจแล้วก็สุดยอดแฮง
ครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเบ้าซื่อๆบ่เห็นภาพ
ครับ
รถคันนี้บรรทุกได้เป็น100 กิโล
ครับ
ครับผมน้ำหนัก60กว่าว่าหันครับเบิ่งโอเคแล้วบวกกับ
ครับ ครับ
ไอ้น้ำหนักเท่าใดครับขออนุญาต
ไอ้80
80
ครับ100กว่า
รวมกันเป็น100กว่าได้บ่คันนี้บรรทุกได้บ่
<laughs> ได้คือกันครับ
เอามาลองเบิ่งดูครับว่า100กว่ามาผมขออนุญาตครับนะครับไอ้ สุดยอดเลยสมมุติเฮาบรรทุกเต็ม max นี่คือ 100 กิโล
ครับ ครับ
บาดนี้
มา
อันนี้คือเต็ม max แล้วเฮาจะขับไปได้ไกลประมาณใดไอ้นี่
มันก็ไปได้เรื่อยๆครับเพราะก็เบิ่งกระแสไฟชาร์จไป
ไปได้เรื่อยๆ
ครับ
มาที่นี่ความเร็วสูงสุดเขาทำความเร็วได้อยู่
ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ20ครับเพราะว่าแกทดแล้ว
ฟัง ครับ
ครับแต่กี้ก็จะได้50ได้อันนี้อยู่ครับ
ครับ อ๋อตะกี้ได้ 50 แต่บัดนี้ด้วยการที่เฮาทดให้บรรทุกน้ำหนักได้หลายขึ้น
ครับเพราะ แม่น ครับโทษเฟืองหลังเฟืองหน้า
ครับซีซีก็ลดลงมาเหลือประมาณ20 ซีซี
ครับครับ
กำลังพอดีเลาะบ้านเลย
ครับแต่ว่าจะแก้ได้หนักขึ้นแค่นั้นครับ
บิดสบายเด้ยายนี่ผมบ่ทันได้บิดสุดเลยเด้นี่ครับนี่โอ้โหเขาท่าแห้ง
ครับ
นี่บ่อยากเชื่อเลยพี่น้องครับว่าแผงโซลาร์เซลล์เป็นแผงน้อยๆแค่3แผงจะสามารถผลิตกำลังไฟเฮ็ดให้รถขับเคลื่อนได้ขนาดนี้เพราะเฮารู้วิธี
ครับ
เนาะครับสะสมพลังงานบวกกับเทคนิคการทดสเตอร์
ครับ
นะครับสุดยอดแห้งสำหรับไอ้กบครับพี่น้องเฮาผู้ที่มีความรู้เบิ่งคลิปนี้แล้วอยากเอาไปทำตาม
ครับ
นะครับผมอาจจะทำได้บ่ละเอียดเพราะว่าบ่ได้เป็นช่างไฟฟ้ามาก่อน อยากโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมน้ำพี่
ครับ
หวงวิชาวะครับ
บ่ว่าครับมะ
บ่หวงวิชา
ไอ้พวกโทรนี่จะบ่ค่อยได้ความรู้หลายถ้ามาเบิ่งด้วยตัวเองจะดีที่สุด
จะดีที่สุดเลย
ครับแต่ว่าเอาเบอร์น่ะไปถามที่อยู่ได้
เอา
<laughs> ครับ
โอเคครับเบอร์โทรขออนุญาตอ้ายฝากไว้นะครับ
ครับ ครับ 084-984-5435ครับ
ครับผม
ครับ
และ Facebook ซื้อจังไหนก่อนครับ
อนุรักษ์สมมะครับ
ครับคุณพี่อนุรักษ์สมมะนะครับเดี๋ยวจะขึ้น
ครับ
Facebook และเบอร์โทร
ครับ
ไว้ให้พี่น้องบนหน้าจอร่วมกันเผยแพร่ความรู้ดีๆจังสีน้อยเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมสุดยอดแห้งแล้วก็พิกัดมื้อนี้อยู่ที่
บ้านหันครับตำบลขวาวอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผู้ใดอยู่ใกล้เห็นคลิปนี้แล้วอยากมาเบิ่งกับมาได้
ครับ ครับ
นะครับเนาะสุดยอดเลยโอ้เขาท่าแห้ง มาจากได้เมื่อบ้านจะขั้นเนี้ยใช่ได้ไอ้บ่เฮ็ดขาย
ครับ
<laughs> ขออนุญาตขี่เหรียญเบิ่งอีกหน่อยเนาะครับ
ครับครับได้ครับได้
เขาท่าแห้งเดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นมาขึ้นเบิ่งก็ได้ครับผมจะพาขับเบิ่งนะครับว่าคันนี้ขับง่ายอีหลี
<laughs>
บัดที่นี่ ลืมถามตัวไอ้
ครับ
เวลาเฮาจะชาร์จนี่ครับปกติคำว่าชาร์จพี่น้องเฮาจะคิดพ้อว่าเอาไปเสียบปลั๊กเสียบอิหยังหรือเปิดสวิตช์
ครับ ครับ
อันนี้ชาร์จจังไดครับ
ตัวนี้ถ้าอยากเสียบก็ต้องมีอันอะแดปเตอร์
ครับ
มาจ่ายไฟลงเนาะเฮ็ดเป็นเตาเสียบ
ก็ได้คือกัน
ครับแต่ว่านี่เป็นชาร์จตัวนี้แล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดตัวนั้นใส่
เฮาจอดทิ้งตากแดดไว้เท่ากับชาร์จแบตทันที
ครับ ครับ
ครับผมนี่
ขี่ไปก็ชาร์จไปนำ
คลิป
<laughs> ครับ
<laughs> แบบนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการชาร์จแบตบาดนี้การเปิดสตาร์ทก็คือจะมีสวิตช์อยู่นี่
ครับ ครับตัวนี้ปกติถ้าอยากเป็นกุญแจก็ได้
ครับ
เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ
ถ้าจะเป็นกุญแจก็ได้
ครับ
หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้
ครับ
นะครับสวิตช์ก็บ่มีอหยังมากมายครับพี่น้องครับ
ครับ
มองเปิดไฟนั่นแหละครับ
<laughs> ครับ
ในบ้านนั่นแหละเอามาใส่ได้เลยนะครับ
<laughs>
นี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อโอ้สุดยอดแห้งโค้งทั้งหมดนี่ไอ้เชื่อมเองบ่ครับ
แม่นครับ
เชื่อมเองผลิตขึ้นมาเอง
บ่จังว่าบ่ค่อยงามอะครับ <laughs>
ครับผม บ่ค่อยงามแต่ใส่งานได้
ครับ
นะครับมาขึ้นมาเลยครับตากล้องขึ้นมาเลยเดี๋ยวจะพาลองขับเบิ่งนะครับ
ฮะ
<laughs> สุดยอดแห้งเด้อเนี่ยครับ
ครับ
มาครับเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยหนึงเดี๋ยวถ้าลองบิดเต็มเลยเลยบ่ครับไอ้
ได้ครับ
นะครับเนาะบิดเต็มสู่เบิ่งว่าความเร็วสิประมาณใดเด้อพี่น้องเด้อครับเดี๋ยวพาบิดเบิ่งเมื่อกี้นี่บรรทุกกับไอ้เพิ่นนะครับ กาถือว่าน้ำหนักหลายบิดเต็มสูบไปแล้วอ๋อนี่คือเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วความเร็วอยู่ที่ประมาณ20เพื่อไอ้เพิ่นว่าอีหลีกำลังชิวๆครับกำลังพอดีครับชิวๆนะครับผู้ใดสิแซงไปก็ซ้ำเพิ่น <laughs> ไปครับไปนะครับบิดแซงไปบ่ได้แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือบรรทุกน้ำหนักได้หลาย นะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจอ่ะโอเคแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดที่เบิ่งมาจนฮอดช่วงท้ายคลิปนะครับก็คือเก่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องน็อตไว้นำแน่ว่าคลิปนี้พี่น้องรับชมแล้วเป็นจังไดแน่สำหรับผู้ใดที่เบิ่งจนจบนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าข่อยเบิ่งจนจบคลิปนี้ดีหลายนะครับไอ้กบเราเว้าดีแห้งให้ความรู้ดีอีหยังต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ให้เป็นกำลังใจคนทำคลิปครับสุดยอดเลยอ้าวโอเคครับไอ้กบครับบานสุดท้ายนี่อยากให้ไอ้ฝากอีหยังนิดนึงหาคนที่สนใจอยากผลิตรถไฟฟ้าแบบนี้นะครับ
ครับ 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 เราก็ต้องศึกษาเนาะเดี๋ยวนี้ก็มีในโทรศัพท์ครับมีหลายอาจารย์เลยที่เพิ่นให้ความรู้องค์ความรู้นะครับ ก็ ลองค้นเบิ่งแล้วก็ ไอ้ ศึกษานำช่างนำครับแรกๆนะ
ครับ
ครับผู้เพิ่นเป็นมาก่อนนั่นแหละ
ครับผมโอ
ครับ อาจจะมีช่างใกล้บ้านจั่งซี้สนิทกันจั่งซี้เราก็ลองถามเบิ่งครับ
้ ครับ
เอาไปปรึกษาเบิ่งก็ได้หรือบ่ซั้นก็มาเบิ่งอยู่นี่ก็ได้ครับ
ครับผมมาเบิ่งอยู่นี่ก็ได้
ครับ ครับ
ครับเบิ่งศึกษาแล้วไปทำตาม
ครับ ครับ
ก็กลายเป็นว่ามีรถไฟฟ้าใช้โดยที่ ลดค่าน้ำมันลงได้หลาย
ครับ
นะครับแล้วก็ลดมลพิษลงได้หลายแห่งซุมื้อนี้โลกร้อน
ครับ ครับ
นะครับก่อนหน้านี้อ้ายเริ่มผลิตรถคันนี้มาตั้งแต่พ.ศ.ใดครับ
เสียดายแฮง โอ้ตั้งแต่หา ก่อน ก่อน58
ก่อน 58ป้าตอนนี้67โอ้เกือบ10ปี
ครับ ครับ
เริ่มผลิตมาเกือบ10ปี
ครับล้มลุกคลุกคลานมีผู้สนับสนุน
ครับ
อุปกรณ์แหน่จั่งซี้นะครับ
โอ้ช่วงนั้นเริ่มศึกษามาโดนมาได้จักปีครับถึงเริ่มมาเป็นรถคันแรก
ก็เฮ็ด ไอ้พร้อมกับการเรียนรู้นั่นแหละเราก็ลองผิดลองถูกเฮ็ด
ครับ
มาเรื่อยๆครับหลายคันแล้ว
เฮ็ดไปนำ ศึกษาไปนำ
ครับกว่าจะมาเป็นคันนี้ก็หลายคัน
อ๋อ
หลายโครงคือกัน
หลายโค้งคือกัน
ครับเอาแบบสามล้อสองล้อข้างหน้าบ่ล้อหนึ่งข้างหลังบ่จั่งซี้แล้วก็ลองเบิ่งแบบใด
ครับ
มันสิตรงกับการใช้งานเราจั่งซี้นะ
โอ้
<laughs> ครับ
คิดค้นมาเรื่อยๆเลย
แม่นแม่นครับบ่แม่นว่าสำเร็จเทื่อเดียวแล้วก็ ลองหาเบิ่งคือกัน
ครับผม
ครับ
โอ้บัดนี้ตอนแรกอีหยังที่เฮ็ดเป็นแรงจูงใจให้อยากมาผลิตรถไฟฟ้าเป็นมาเกือบ10ปีถึงขนาดนี้ครับ
คือเจ้าของก็มีความรู้ทางไฟฟ้าเนาะก็อยากเล่นพวกนี้ลองเบิ่งจั่งซี้
ครับ
ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราหาได้
ครับ
เป็นสิ่งที่มีจากธรรมชาตินะ
ครับ
ครับบวกกับสิ่งที่เราหาได้จั่งซี้ก็ ลองเบิ่งก่อนนะคันพวกน้ำมันเราก็ได้ไปกลั่นยุ่งยาก
ครับ
เนาะถามว่าทุกมื้อนี้ผู้กลั่นได้ก็กลั่น แต่ว่าก็ยุ่งยากเป็นมลพิษ
ครับ
ครับ
โอ
เราก็อยากลอ้งอย่างอื่น
ครับ
ลองแสงลองอันนี้
โอ้
พวกแดดพวกนี้ลองครับ
อันนี้ เขาเอิ้นว่าพลังงานสะอาดเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
คือเอาใส่แสงพระอาทิตย์มาปัจจุบันนี่อากาศร้อนๆนี่
ครับ
ไอ้กบนี่ยิ้มเปื่อยเลยโอ้มื้อนี้แดดร้อนรสชาติเต็มเลย
ครับ ว่าที่จริงก็บ่ต้องฮ้อนหลายก็ได้มีแค่แสงเขาก็ผลิตได้แล้วครับ
สำหรับมื้อนี้จะพาไปเยี่ยมชม EP 2เนาะครับมีไอเดียดีๆต่อกันที่ EP 2ครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม